สวัสดีค่ะคุณครูชวลิต ดิฉันนางสาวธีติมาบำรุงพงศ์ม.5/1 เลขที่ 20 จะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ที่ได้ศึกษามาในหัวข้อเรื่อง ประเภทของศาสนา เนื่องจากมนุษย์มีความแตกต่างทางสภาพแวดล้อม และภูมิศาสตร์ ทำให้เกิดความหลากหลายทางศาสนา และมีการแบ่งประเภทของศาสนาดังนี้ค่ะ 1. แบ่งตามลักษณะของศาสนา โดยมี 4 ประเภท คือ 1. เอกเทวนิยม เชื่อในพระเจ้าองค์เดียว เช่น ศาสนายิว ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม เป็นต้น 2. พหุเทวนิยม เชื่อในพระเจ้าหลายพระองค์ เช่น ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนากรีกโบราณ 3. สัพพัทธเทวนิยม เชื่อว่าเทพเจ้าอยู่ทุกหนทุกแห่ง เช่น ศาสนาพราหมณ์ฮินดู บางลัทธิ ถือว่าพระพรหมอยู่ทุกหนทุกแห่ง 4. นะคะ เป็นอเทวนิยม ไม่เชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้าง เช่น ศาสนาพุทธและศาสนาเชนค่ะ โดยทั้ง 4 หัวข้อนี้นะคะ ก็สามารถแบ่งย่อยได้เป็น 2 ประเภท คือ เทวนิยมและอเทวนิยม เทวนิยมก็คือการนับถือเทพเจ้า และอเทวนิยมก็คือไม่นับถือว่าเทพเจ้าเป็นผู้สร้างโลกค่ะ แบบที่ 2 แบ่งตามสภาพการจริงในปัจจุบัน โดยแบ่งเป็น 2 ประเภทค่ะ คือ 1 นะคะ คือศาสนาที่ตายแล้ว หมายถึงศาสนาที่เคยมีผู้นับถือในอดีตกาล แต่ปัจจุบันไม่มีผู้นับถือแล้ว โดยยกตัวอย่างเช่น 1. ศาสนาของพวกอียิปต์โบราณ 2. ศาสนาของพวกเม็กซิกันโบราณ 3. ศาสนาของพวกเปรูโบราณ เป็นต้น 2. นะคะ ศาสนาที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็คือศาสนาที่ยังมีผู้นับถืออยู่ในปัจจุบันค่ะ เช่น ศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาเต๋า ศาสนาเชน เป็นต้นค่ะ 3. แบ่งตามลำดับวิวัฒนาการของศาสนา โดยแบ่งได้เป็น 2 ประเภท คือ 1. ศาสนาธรรมชาติ เป็นศาสนาที่นับถือธรรมชาติ มีความรู้สึกว่าในธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำภูเขา ต้นไม้ทะเล มีวิญญาณสิงสถิตอยู่ จึงทำให้เกิดความเลื่อมใส จึงแสดงความเคารพด้วยการเซ่นสรวงและสังเวยเป็นต้น 2. ศาสนาองค์กร ศาสนาประเภทนี้มีวิวัฒนาการมาโดยลำดับ มีการจัดรูปแบบและมีการควบคุมอย่างเป็นระบบ จนถึงกับการก่อตั้งในรูปสถาบันขึ้น หรืออาจเรียกว่าศาสนาทางสังคม ซึ่งมีการจัดระบบความเชื่อตอบสนองต่อสังคม โดยคำนึงถึงความเหมาะสมของสภาวะสังคมเป็นหลัก และก่อรูปเป็นสถาบันทางศาสนาขึ้น เป็นเหตุให้ศาสนาประเภทนี้มีระบบและรูปแบบเป็นของตัวเอง มีความมั่นคงถาวรในสังคมสืบมา ในแบบที่ 4 นะคะ แบ่งตามประเภทของผู้ที่นับถือศาสนา และแบ่งได้ออกเป็น 3 ประเภท คือ 1. ศาสนาเผ่า คือศาสนาของคนเผ่าใดเผ่าหนึ่ง เป็นความเชื่อของกลุ่มชนในเผ่าต่างๆ ซึ่งได้พัฒนาการกลายเป็นศาสนาชาติ เช่น ศาสนาเชนและศาสนาพราหมณ์ฮินดู ส่วนใหญ่จะนับถือในประเทศอินเดีย ศาสนาโซโรอัสเตอร์ นับถือเฉพาะในหมู่ชนเผ่าเปอร์เซีย ศาสนาชินโตนับถือเฉพาะกลุ่มชนในประเทศญี่ปุ่น เป็นต้น แบบที่2นะคะ เป็นศาสนาโลก เป็นศาสนาที่กระจายอยู่ทั่วโลก กระจายอยู่ทั่วไป ไม่จำกัดเฉพาะกลุ่มที่ใดที่หนึ่ง เช่น ศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลาม และศาสนาคริสต์ เรียกอีกอย่างว่าศาสนาสากลค่ะ 3นะคะ ศาสนานิกาย คือศาสนาที่เกิดจากศาสนาใหญ่ หรือเป็นศาสนาย่อยของศาสนาสากล ซึ่งเกิดจากสาเหตุการกดดันในสังคม ความไม่เท่าเทียมกันในสังคมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเหยียดต่างๆ การเหยียดนู่นเหยียดนี่กัน กลุ่มบุคคลที่เสียหายนะคะ จึงหาวิธีการแก้ไขเพื่อที่จะธำรงวัฒนธรรมของตนไว้ค่ะ จึงฟื้นฟูลัทธิศาสนาและระบบของสังคมให้เป็นรูปแบบของตัวเอง โดยที่อาศัยศาสนาเป็นพลังชี้นำค่ะ สรุปนะคะก็คือประเภทของศาสนานะคะ จะแบ่งได้ทั้งหมด 4 ลักษณะ โดยแบบที่1นะคะ แบ่งตามลักษณะของศาสนา ซึ่งจะแบ่งได้ทั้งหมด 2 ประเภทก็คือ 1 คือนับถือเทพเจ้ากับไม่นับถือเทพเจ้า ไม่นับถือในเทพเจ้าก็หมายความว่าไม่เชื่อว่าเทพเจ้าเป็นผู้สร้างโลกค่ะ ส่วนแบบที่2นะคะก็คือแบ่งตามสภาพการจริงในปัจจุบัน ก็อันนี้ก็จะได้แบ่งเป็นอีก2ก็คือศาสนาที่ตายแล้วกับศาสนาที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็คือตายแล้วก็คือไม่นับถือศาสนานั้นแล้ว แต่มีชีวิตอยู่ก็คือยังคงนับถือศาสนาจนถึงปัจจุบันค่ะ ที่3แบ่งตามลำดับแห่งวิวัฒนาการของศาสนา จะแบ่งได้เป็นศาสนาธรรมชาติกับศาสนาองค์กร สุดท้ายนะคะแบบที่4จะแบ่งตามประเภทของผู้นับถือศาสนา โดยแบ่งได้เป็น3ประเภท คือ 1. ศาสนาเผ่า 2. ศาสนาโลก 3. ศาสนานิกายค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ